สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับ EP ที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้ทำหลาย EP แล้ว วันนี้เราจะมานำเสนอสินค้านะครับ ตัวปิดท้ายโดยใช้ครอบไปได้เลยนะครับ ของเดิมยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ เพียงแต่ว่าตัวนี้เป็นครอบ ตัวนี้ก็จะเป็นชิ้นงาน Kevlar 6D นะครับ แล้วก็เป็นงาน พลาสติกนะครับ ขึ้นรูปนะครับ ก็ใช้แปะกาวลงไปได้เลย เพื่อความสวยของรถนะครับ เรามีสินค้าตัวนี้ หลายแบบนะครับ ชิ้นส่วนในตัวรถของ Forza350 จะมีหลายตัวนะครับ ถ้าสนใจตัวไหนก็ทักมาได้ แต่ EP นี้เราจะทำ วิธีการติดตั้งของตัวนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก็เปิดเบาะก่อนครับ แบบนี้ครับ ก่อนที่เราจะแกะกาวนะครับ ก็ให้เข้าไปทาบก่อนนะครับ ว่าชิ้นงานลงไปอยู่ในบล็อกเรียบร้อยแบบนี้นะครับ พอเสร็จแล้วนะครับ ก็ทำการแกะสติกเกอร์ สีแดงๆออกนะครับ แกะออกให้หมดเลยนะครับ ก็จะมีตามมุมที่ทางโรงงานได้แปะ มาให้นะครับ ก่อนจะแปะลงไปนะครับ แนะนำให้ลูกค้าทำความสะอาดชิ้นงานของตัวรถของท่านให้เรียบร้อยนะครับ แล้วค่อยแปะชิ้นงานลงไป เดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่งเพราะว่าชิ้นส่วนนี้ก็จะแปะมาเยอะ เพื่อกันไม่ให้มันคลายตัวออกมานะครับ ส่วนตัวกาวนี้เป็นกาวของ3M นะครับ ตัวนี้จะเป็นอย่างดีเลยนะครับ ไม่หลุดง่ายๆนะครับ แปะแล้วต้องแปะเลยนะครับ เพราะว่ามันดึงออกยากนะครับ เดี๋ยวนะครับ รอกันก่อนนะครับ ใกล้แล้วครับ ใกล้แล้วครับ เราแกะเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็เตรียมตัวติดไปที่ตัวรถครับ ก็สอดใต้ล่างมาแบบนี้นะครับ สอดใต้จับท้ายนะครับ สอดมา พอเสร็จแล้วนะครับ ก็ทำการกดลงไป วางให้ตรงตำแหน่งนะครับ แบบนี้ครับ เสร็จแล้วก็กดลงไปนะครับ กดด้านหน้าให้เรียบร้อยก่อนนะครับ แล้วค่อยกดด้านหลัง แบบนี้ครับผม แล้วก็เช็ดให้เรียบร้อย นี่ครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ ปิดเบาะนะครับ ก็จะ เรียบเนียนเข้าไปในตัวชิ้นงานทั้งหมดนะครับ แบบนี้นะครับ ใครสนใจก็ติดต่อเบอร์ด้านล่างครับ ขอบคุณครับ